แมวโหดทำร้ายหญิงชรา แมวเป็นสัตว์เลี้ยงของมนุษย์มาตั้งแต่ยุคโบราณจนถึงปัจจุบัน หลายคนตกหลุมรักในความน่ารักและขี้อ้อนของมัน และคงไม่มีใครคาดคิดว่าสัตว์ตัวน้อยๆขนฟูตัวนี้จะเป็นอันตรายต่อมนุษย์ได้ แต่มันก็เป็นไปแล้ว และอาจทำให้เราต้องฉุกคิดขึ้นมาใหม่ว่า จริงๆ แล้วมันเป็นสัตว์ที่ไม่อันตรายจริงหรือไม่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่น ประเทศที่ขึ้นชื่อว่ามีแมวติดอันดับโลก หญิงสาวคนหนึ่งกลับบ้านหลังเลิกงานตามปกติ แต่ทว่าเมื่อเข้าไปในบ้าน เธอก็ต้องตกใจอย่างมาก เมื่อพบว่าแม่ของเธอที่เป็นหญิงชรานอนติดเตียง พูดไม่ได้ อายุ 80 ปี ใบหน้าเต็มไปด้วยเลือดและรอยแผล หญิงสาวรีบแจ้งตำรวจทันที และเมื่อเจ้าหน้าที่มาถึง พวกเขาก็รีบส่งหญิงชราไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลทันที จากนั้นเมื่อทำการสืบสวน พวกเขาก็ไม่พบร่องรอยการบุกรุกใดๆ หรือผู้ต้องสงสัยเลย นอกจากรอยแผลบนใบหน้าของหญิงชรา ที่ดูเหมือนรอยแมวข่วนประมาณ 20 แผล และรอยเลือดเล็กน้อยบนพื้น เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงทำการตรวจสอบพื้นที่ใกล้เคียง และพบว่าหลังบ้านของหญิงชรามีแมวจรจัดอาศัยอยู่หลายตัว ทั้งยังมีรอยเลือดเป็นหย่อมๆตามพื้น นอกจากนี้พวกเขายังพบแมวตัวหนึ่งที่เนื้อตัวเปื้อนเลือด ซึ่งพวกเขาก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเลือดของคนหรือสัตว์ จึงนำเลือดจากเล็บของมันไปตรวจสอบและพบว่าเลือดนี้ตรงกับเลือดของหญิงชรา ตอนนี้ทุกคนก็แน่ใจแล้วว่าสิ่งที่ทำร้ายหญิงชราก็คือเจ้าแมวจอมโหดตัวนี้นี่เอง ทว่าพวกเขายังไม่พบสาเหตุที่ทำให้เจ้าแมวตัวนี้เข้าไปในบ้านและทำร้ายหญิงชรา เพราะเธอเป็นผู้ป่วยติดเตียงไม่สามารถทำร้ายหรือทำให้มันตกใจกลัวได้เลย ข่าวนี้อาจจะทำให้ใครหลายคนต้องเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อแมวเสียใหม่ มันอาจจะน่ารักน่าเอ็นดูในสายตาของใครๆ แต่มันก็มีเขี้ยว มีกรงเล็บแหลมคม และมีสัญชาตญาณของสัตว์กินเนื้อ ที่สามารถกินได้ทั้งแมลง หนู กระรอก และสัตว์อื่นๆ ที่มีขนาดเล็กกว่า บางครั้งเรายังเคยได้ยินว่ามันอาจหาญพอที่สู้กับเป็ด เหยี่ยว หมาตัวโตๆ หรืองูพิษ แม้กระทั่งปัจจุบันก็มีรายงานว่าแมวฆ่านกไปเกือบ1 ล้านตัวต่อวัน ถือเป็นเรื่องอันตรายต่อการสูญพันธุ์ของสัตว์ต่างๆ เป็นอย่างมากเลยทีเดียว